สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะคะ วันนี้เฮามาหาเห็ด แต่ว่าในระหว่างทางที่เฮามาหาเห็ดน่ะ เขาเจ้ากำลังสวนเมือได้เต็ม
เขาเจ้าออกเมือพอดี เต็มกะมองกะต่าพอดี ก็เลยเดี๋ยวสิมาลองหาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิได้มีบ่ ไป เบิ่งดู ย่างเลาะไปพุ้น
โอ้โห แบบท้อแท้
หาไม้ หาไม้เขี่ย หาไม้เขี่ย
ท้อแท้มาก เขาเจ้าย่างสวนไปเต็มกะมองเลย โหดมาก
คุณนายมะนาวนะครับ เพิ่นก็สิ
มันสิมีให้เฮาเดี๋ยวนี้
บ่ต้องเขี่ยก็ได้ฮะ แต่ว่าเอามาไว้ พอมันคือ
อันนี้เห็ดผีเบื่อ
เพราะมันบ่มีหญ้า อะไร เออ แม่นเลยฮะ เอาเลย
เห็ดเหรอ
เห็ดขาว
ไม่มั่นใจ
เขาตื่นเฮา เขาเลยบ่ได้มาหาทางนี้เมื่อกี้นี่
อ๋อ
นี่
ดอกแรกแหกหมาน อ๋อ
ดอกแรกมะนาวได้แล้วนะครับทุกคน แต่พอดีมันฝนตกเนาะ หญ้ามันเลยถูกพัดหนี เอ้ย ใบไม้หั้นนะ ใบไม้แห้งก็เลยถูกพัดหนีเบิดเลย ก็เลยบ่ค่อยมีใบไม้ให้เห็ดเกิดนะครับ แต่มันก็ยังออกอยู่เนาะ เพราะว่าดินมันยังชื้นอยู่ ย่างหาก็ได้แม่ คือตรงไหนที่มัน อันนั้นนะ เงืองๆ ขึ้น ป่าเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายทันเนาะ เขาเจ้าออกเมือก่อน เต็มกะต่าอีหลีเฮ้ย นี่นี่นี่ โอ้โห สองดอกนี้ได้อยู่ โอ้ย อันนั้นกินเบิด นี่เดี๋ยว นี่ เอาเลยดอกนี้ เดี๋ยวสิไปให้ปัดแกงนะครับ เห็ดขาวนี่มันบ่ต้องอันนั้น บ่ต้องต้ม มันแกงได้เลยนะครับ ล้างๆ ล้างร่อนๆ แล้วก็แกงได้เลย ซึ่งใบไม้มันบ่ค่อยมีแล้ว มันแปรแล้วเห็นบ่ครับ มันเลยบ่ค่อยออก เพราะว่ามันบ่แม่นฤดูใบไม้หล่นนะ แต่มันก็ยังมีอยู่ดอนนี่คือเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน ดอนนี้ ถอยกลับไปทางนี้ ป่าเขาเจ้าได้เต็มกะต่าอีหลีเนาะเมื่อกี้เนาะ
โ
อ้โห ถ้าเฮามาก่อนหน้านี้อีกสัก 30 นาที มาก่อนเขาเจ้านะ น้อยหนึ่งอ่ะ ก็ได้เต็มกะต่าคือกัน นี่นี่นะ ดอกนี้ ดอกนี้ ดูสิ ได้พอถ้วยอยู่ดอก คิดว่า เพราะว่ามันมี มันบ่แม่นมันบ่มีเลย มันมี ทางนี้เขาก็บ่มาเอา เนี่ย เห็นแต่ฮอยเก่าเขาเจ้าเลยนี่ นี่ เป็นตีนมันหั้นนะ เห็นขาวๆ นี่ย่างหาเลยนี่ นี่เอาเลย ตรงน้อยๆ นี่ ตอนกลางคืนเขาเจ้าก็มาก้านเอาเด้ ก้านนี่คือการมาไต้ไฟเอานะครับ ไฟแบตเตอรี่ ตอนนี้คุณนายมะนาวนะครับกำลังวนหา คือเขามารอบเช้าเนาะ แม่นบ่ เขาบอกเนาะ มารอบเช้ารอบหนึ่งแล้ว มาก็เลยมารอบบ่าย มาสองรอบมื้อนี้ฮะ
ก็ยังได้อยู่
คือได้เต็มกะต่าสองรอบอะทุกคน คือป่าเนี่ย เดิ่นพ่อลุงผม เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านอีหลีเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ขี้คร้านหานี่ มาหายามใดก็ได้กิน ถ้าหลังฝนตกอะ มะนาวบ่ได้ไกลปานนั้น มาทางพี้ ถ้าบ่ขี้คร้านหาได้กินตลอด แต่ถ้าขี้คร้านหามันก็อึดกินอะ เพราะในป่ามันมีอยู่แล้ว เขาเจ้าก็บ่ได้ห้ามอะนะ ผู้ใดก็มาเลย เพราะยามผมเข้ามานี่เพิ่นก็เมือเลย <laughs> ก็บ่ได้ หรือว่าย่างเลาะแล้วทางนี้ก็ได้ ก็บ่รู้เนาะ เขาบอกว่าเขามาสองรอบแล้ว ได้เต็มกะม่องอะ เต็มกะม่องเลย
ขาวจนพูนอยู่ เฮ้ย เลี้ยวไปในขะม่องเขาเจ้า
ถ้าบ่ได้ถ่ายไปเนาะ ผมก็เพิ่งมาฮอดพอดี เขาก็เมือ โค้งเมือพอดี โอ้ย เสียดาย ถ้าเฮามาก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่งอะนะ เทื่อแรกว่าสิเอาอุ้ยปัดมา พออุ้ยปัดผัดจักไปไสอุ้ยปัดครับ
บ่เห็น
บ่เห็นเลย ก็เลยบ่ได้มานำ สิพาคุณแม่ย่างไกลบ่ เพิ่นมาถิ่มมีดไว้อยู่นี่ ก้นมีด
ไม่ ไม่
ไปฟังเดินไปตรงนี้ มื้อนี้พาทุกคนมาหาเห็ด
นี่ไง
ขาวดินนำกันนะครับคุณแซค
นี่ไง
โอเค เพราะว่าเขาเจ้าหาสองสามรอบแล้วนะ คือมันมีรอบดึกอะรอบหนึ่ง ดึกรอบหนึ่ง แล้วก็สายรอบหนึ่ง ไปเช้ารอบหนึ่งเนาะ แล้วก็มาสาย แล้วก็เมื่อกี้นี่ประมาณบ่ายเท่าไหร่ก็บ่าย 3 บ่าย 4 เนาะ มะนาวที่เข้ามาอยู่นี่ ก็นึกว่า โอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าหาเช้าแล้วก็สิมาหาบ่าย เขาเจ้าก็ยังมาคือเก่า แล้วบอกว่ามารอบสองแล้วหั้นนะ เอา ก็ให้เขาเจ้าเอากิน เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีแนวกินนั่นแหละ จึงได้มาหาเห็ด งามเด้ มันดอกมันปะลอดปะแลด มันบ่ได้เฒ่าเนาะ เนี่ย มันก็จะมีอยู่แบบนี้ครับนี่ เนี่ยขาวๆ เนี่ย เดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่มันก็ขึ้นมาแล้ว เห็นแต่ดอกขาวๆ น้อยๆ นี่ เห็นหลายเติบอยู่ นี่ นี่ดอกขาวๆ นี่ เดี๋ยวเราสิพามะนาวย่างอ้อม ไปเบิ่งบ่อนรอบนะ เฮาเห็นเห็ดอันนั้นนำเนาะ เห็ดนกเป้านะ สิย่างวนหามันเหลือจากเขาเจ้า เฮาจั่งได้ <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าก็มาสองคน ก็เสียดายทุกคน มาช้ากว่าเพิ่นน้อยเดียว ก้าวเดียวเอง เฮามาช้ากว่าน้อยนึง ซักก็ได้เต็มกะต่าเลย ของเฮาอะ ซักก็ได้เต็มกะต่าเลย เพิ่นนี่ย่างมาฮอดนี่แหละ เขาเจ้า มีแต่ฮอยเขี่ยเลย อันนี้เขาเจ้ามาขุดอันนั้นได้นี่ แมงจิโปมเนาะ ยามแมงจิโปมยามนี้ก็ได้ อยู่ดินนี่ฮะ เลี้ยงคนเบิดบ้านอีหลี ตั้งแต่เห็ดก็เลี้ยง แล้วก็แมงจิโปมก็เลี้ยง ย่างนำก้นได้นี่ ย่างนำก้นเขาเจ้าเบิ่งดูว่ามันสิได้หรือบ่ เขาเจ้าย่างวนไปวนมาตั้งหลายรอบแล้วล่ะ ย่าง โอ้ มันจนเต็มให้เนาะ เบิ่งแม่ อันนี้มะนาวมาเอาตัวนี้ เอาเลยนี่ เหลือเลือกเขาเจ้านี่ กูบ่เห็น
ก็น้อยโพด
น้อยโพดเหรอ
เอาไว้ให้คนอื่นซะ
ไป เดี๋ยวเราสิออกไปหาทางพุ้น ถือไม้มาให้หน่อย สิขับรถออกไปหาอีกช่องทางนึง อ๋อ นี่เด้ แม่นเหรอ เลยนะ ดอกส่ำนี้ได้ มันเป็นตากิน มันพอ ถ้ามันใหญ่จักหน่อยนี่ก็พอดีแล้วแหละ แต่ก่อนมากับแม่ผมก็มานี่แหละ มาก้านเอาครับ มาดึกๆ อันนี้มันเหลือเลือกเขาเจ้าได้นี่ เฮาจั่งได้นี่
เขาเจ้าบ่เอา
เขาเจ้าบ่เอา <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเฮาสิขับรถไปเบิ่งทางอื่น นี่เด้ นี่เด้ ดอกหนึ่งเมื่อกี้นี่มะนาวย่างมาบ่ฮอด เนี่ยมันยังมีดอกน้อยๆ ขาวๆ อยู่นั่นเลย นี่ หลายอยู่ แต่ว่ามันน้อยโพด เฮาก็เลยเอาไว้ซะ ให้คนอื่นซะเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาลองไปหาบ่อนอื่นว่ามันสิได้หลายอยู่บ่ มีแต่ฮอยเขาเจ้ามาขุดแมงจิโปมได้นี่ มันมีแล้วแมงจิโปม แต่ขุดแล้วก็ให้ถมให้เลยเด้อครับนี่ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่ทางหน้า นี่ครับ มะนาวเหลียวเห็น พอดีเมื่อกี้นี่ขับรถออกไป อ๋อ นี่ครับ ใกล้ๆ นี้ได้ซะบ่มีอ่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งดู
เอามาใส่
เขาเจ้าได้เต็มกะต่า เจ้าของได้พอดอกสองดอก เหลือเขา เหลือสายตาเขา จั่งได้ มันเป็นป่าแถวนี้ครับ เป็นป่าเบิดเลย มันมีก็มี มันบ่มีก็ มันต้องมีแหละ ถ้าเฮาหาเห็นนะ แต่ถ้าเฮาหาเห็นก็บ่มีนะครับ สายตาเพิ่นก็ดีแท้ บ่มี ปะ ไปข้างหน้า ถอยทัพ เดี๋ยวครับ ผมสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่ง เพราะว่าผมเคยได้เห็ดนกเป้าเนาะ อยู่แถวนี้แหละ แต่แดดกำลังส่องเลยนะครับ ก็บ่รู้ว่ามันสิมีไหม แต่เข้ามาเบิ่ง บ่เห็น
มีปะ
บ่มี มีไหมอยู่นั่น
ไม่
ตัวย่างไปทางพุ้นนะ คือเฮามาย่างตามฮอยเก่าคน มันเลยบ่อยากมี ถึงบ่ได้ก็เอามาให้ปัดต้มอ่ะ ต้มใส่ผักหลายๆ <laughs> แล้วก็ไปเอาอยู่ในตู้เย็น เพราะว่าแม่อ้ายไปหามาหลายอยู่เนาะ เห็นอยู่ในตู้เย็นเนาะ ในตู้เย็นหลายก็เลยเอาไปเอาในตู้เย็น เอาย่างเข้าไปเอานะครับ พาคุณนายมะนาวนะครับ มาออกกำลังกาย มาหาเห็ดกันนะครับ อยู่แถวนี้มันมีเห็ดนกเป้า มันเคยมีเห็ดนกเป้า เห็ดขาวนั่นอยู่นะ เห็นไหม
หยิบมา
ไม่เห็นเหรอ
เห็น เนี่ย
อ๋อ มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วนะครับทุกคน มันจะเฒ่าแล้วนี่ เขาเจ้าบ่มาหาทางนี้ฮะ มันเลยเฒ่า ไหวไหม คุณแม่ก็ดมยาดม <laughs> เอาสิย่างวนรอบนึงนะครับ บ่ได้กะสิไปเอาอยู่เฮือน ไปให้อุ้ยปัด เทื่อแรกว่าสิเอาอุ้ยปัดมาแต่พุ้นเลย หาอุ้ยปัดบ่เห็นนะครับ ถ้าเห็นอุ้ยปัดแต่ตอนนั้นโลด
ได้เห็ด
ได้มาหลายแล้ว ไปนั่งเป็นชั่วโมงเนาะ นี่แต่เห็ดขาวนี่ มา เอาเลย เนี่ย ดอกส่ำนี้มันพอดีนี่ มันงามๆ มันก็จะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ย ขออภัยนะครับทุกคน อาจจะลายตา เพราะว่าผมบ่รู้ว่าสิถ่ายตรงไหน เพราะว่าเฮาก็มาค่ำแล้วนะ พอเฮามาค่ำปั๊บเนี่ย มันก็เลยมาหาตามหลังเขาเจ้า แต่ที่จริงมันหลาย มันหลายอีหลีได๋ นี่แหละ เขาหาไปเบิดแล้ว โอ้โห จังมา ย่างไปทางพุ้นเถอะ มะนาวกับยาดมนี่ก็คือถิ่มกันบ่ได้อะ ซื้อมาให้สี่ห้าอันเหี่ยตลอดเลย จักอยู่ไส คือเพิ่นไปวางไว้ทั่วทีป
ไปทางใดเนี่ย
เออ ทางนั้นแหละ ถ้าไม่ได้เขาก็จะใช้แผนสองนะครับ ก็คือเอาเห็ดแม่ผมนะครับ ที่เพิ่นไปหามาไว้ก่อนที่เพิ่นสิไปอยู่โรงพยาบาล เอามาให้อุ้ยปัด ลุงผมบอกว่ามันมีเห็ดค้อนกองอยู่ เพิ่นเสื่องไว้ เพิ่นเห็นมันตอนดอกน้อยๆ หั้นนะ จักอยู่ไสผมก็บ่รู้ ก็เลยบ่ได้เลยเนี่ย แถวนี้แต่ก่อนมันมีเห็ดเป้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หึ
ไม่ได้เหรอ
อันไหน เห็ดเหรอ
เห็ดผีเบื่อ
เห็ดผึ้ง
อ๋อ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ข้างเรามะนาวเห็น
น่าจะเห็ดผีเบื่อเลย เพราะมันมีสองดอก ไม่มีอยู่ในนี้
หึ
มันมีสองดอก
อ๋อ สองดอกเหรอ
เดี๋ยว
ไหน
ดอกน้อย
ๆ เลย คือช่วงนี้ครับฝนบ่ตกแล้วนะครับ พอฝนบ่ตก ดินมันบ่ชื้นอ่ะ มันก็เลยบ่ค่อยมีเห็ด ย่างไปทางพุ้น โอ้ย นะ เฮาเห็นอันเห็ดนกเป้าอยู่แถวนี้เต็มเลย มันต้องใช้ตาดีๆ อะครับ เพราะว่าเห็ดกับใบไม้นี่เป็นสีเดียวกัน บางเทื่อเบิ่งไปเบิ่งมาจนตาลายเนาะ ไป เดินไปเลย ออกพู้น ขออภัยที่พาทุกคนมายากลำบากนำนะครับ <laughs> พาเมียมายากลำบากนำ <laughs> ทีแรกว่าสิหาแต่บ่อนนั่นแหละ เพราะว่ามันใกล้ แต่ว่าเฮาลืมไปว่าคนอื่นก็มาหาได้คือกัน ต่อให้สิเป็นที่ของญาติเฮาก็ตาม แต่เขาเจ้ามาเบิดบ้านไง แต่ว่ามันไปหาไกลได้กว่านี้อยู่ แต่ว่ามันสิมืดแล้ว ก็ต้องกลับบ้านเพื่อที่สิให้มะนาวไปทำความสะอาดเฮือนให้แม่นะครับ อยู่เฮือน ก็เลยต้องฟ้าวกลับปะ เดี๋ยวไปให้ปัดพูดลงไป นี่มันมีทางย่างไปอยู่ในฝั่งขวานี่ นี่ซ้ายบ่ผิด เห็นเห็ดดอกนึง เห็ดขาวส่วนมากอะ อยู่แถวเนี้ย เห็ดขาวดิน เหลือคนจั่งได้กินอะ เออ ถ้าบ่เหลือคนนี่บ่ได้กินเลย ป๊ามดดำนี่คือการเจ็บ ไปได้ไหม ป๊ามดดำนี่กัดเจ็บขนาดเลย โอ้โห ไปเลย กัดนี่ปล่อยพิษแบบอย่างรัวเลยอะ กว่าสิผ่านสายตาหลายร้อยคู่อะครับ จนสิมาฮอดเฮา <laughs> อันนี้เบิ่งดู เฮาก็บ่เห็นเป็นหมู่เลยเนาะ มา เดี๋ยวรอบหน้าเฮายังบ่ได้อันนั้น พอเท่าใดเบิ่งดู <laughs> ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเอาอยู่เฮือนตื่มกัน แล้วก็สิไปให้อุ้ยปัดนะครับ เผื่อเพิ่นสิได้แกงเห็ดเนาะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ พาทุกคนมาย่างเหนื่อยนำกัน ออกกำลังกายนำมะนาวกับน้องแสนดีกับผมนะครับ กะบรรยากาศดีเลย แต่แค่เฮามาช้า ถ้าเฮามาเช้านี่สิปวดมากเลยเนาะ คือเอาเคิ่งกะต่า บ่แม่นเคิ่งกะต่า ค่อนกะต่าของเขาเจ้า มาเทลงนี่ก็ได้เคิ่งกะต่าของเฮา โอ้โห
เห็นเขาเจ้าสวนมาจนตกใจปะ
แม่น
เบิดแล้วล่ะ คือในใจ
โอ้ มันจนรอจนเบิดแล้ว ได้ส่ำนี้นะ โอเคครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้มาพลาดอีหลี มาทีหลังเขาเจ้า ก็คิดว่ามันสิบ่มีคนมาหาแบบนี้นะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวไปให้ปัดแกงนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ